แกงผักกาดใส่จิ๊นครับผม สวัสดีเปื้อนๆ ครับผม มีจิ๊นเศษขวดไหนหยังฮู้ในตู้เย็นนี่หนึ่งถุงครับ จะแกงกะจิ๊นกะสียึกๆ จะได้บ่ฮู้ ใส่ผักดีกว่า ใส่ผักกาดดีกว่าครับ ไปทำการซอยขวดในก่อนเลยครับเปื้อนๆ ซอยขวดใน ซอยตับเข้าไปครับผม ซอยตับ ตี๋นใหญ่ๆ หรือว่าคนลำปางบอกว่า ซอยเครื่องใน ซอยจิ๊นบางๆ หนา เอี่ย สรุปจะเอาบางหรือว่าจะเอาหนา <laughs> นี่ครับ ซอยมาเรียบร้อยครับ เครื่องในมัน อันนี้เขาฮ้องหยังนะ ไส้แล้วก็อะหยังก็หลอดคอมันนะ ของปลาหมึกของงัวนะครับ ไป เนี่ยแบบง่ายๆ นะเปื้อนๆ ขี้คร้านตำน้ำพริกครับ ไปซื้อพริกลาบมาถุง สิบ บาทครับ ผัดน้ำมันกับพริกลาบเลย ง่ายที่สุดวิธีนี้นะ เอาไปเยียะตวยกั๋นได้เด้อ แบบง่ายๆ <laughs> นี่ครับ ผัดน้ำมันกับพริกลาบ คั่วพริกลาบเริ่มหอมแล้วครับเปื้อนๆ แล้วก็ทำการใส่จิ๊นตี้เฮากกเรียบร้อย ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ เอาไปคั่ว เอาไปผัดครับผม หื้อมันเข่งๆ ตึงๆ หอมๆ เหียน้อยครับเปื้อนๆ นี่หันก่อ ทำการผัดคลุกเข้าไปเลยครับเปื้อนๆ เมนูแกงผักกาดใส่จิ๊นนี่ง่ายนะ ลืมบอกทุกคนไปครับว่าผักกาดยังบ่ได้ไปซื้อเตื้อนะ <laughs> อยู่ไหนยังบ่ฮู้เตื้อ ปู๊นน่ะ เดี๋ยวไปใจ๋กาดต๋ามบ้านมาก่อนครับ เติมน้ำเข้าไป ปรุงรสง่ายๆ ครับ นำร่องไปด้วยกะปิครับ ใส่เข้าไปครับ ง่ายๆ เปื้อนๆ ทำต๋ามได้ง่ายขนาดอะ ขอน้ำพริกลาบลำนะครับ มันตึงลำครับผม กะปิเรียบร้อยก็ใส่ฮ้า นี่ใส่ฮ้าครับผม เคาะไปหนึ่งจ้อนเหมือนกั๋นครับ ใส่ฮ้าลงไปครับเปื้อนๆ นี่ครับ แล้วกำนี้ก็ทำก๋านกนมันหื้อเข้ากั๋นครับเปื้อนๆ แต่ถ้าเฮาต๋ำน้ำพริกคนเดียวนะ เฮาก็ใส่ไปในน้ำพริกกำแรกก็ได้ครับเปื้อนๆ แต่ผมอู้ซื่อๆ ครับ ขี้คร้านครับ <laughs> เอาแบบรวดเร็วทันใจ๋ครับ ตักมาเลยครับเปื้อนๆ เดี๋ยวเฮาจะทำก๋านปรุงรสกั๋นแถมกำนะครับ นี่ ผงปรุงรสใส่เข้าไปครับ แล้วก็ซีอิ๊วซอสอะหยังก็ใส่เข้าไปนะครับ เปิงใจ๋หยังก็ใส่เข้าไปครับผมเปื้อนๆ แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปแหมน้อยครับผม เรียบร้อย นี่ครับ มันแล้วใจ๋ครับ กาดจิ๊นมันตึงหยึก มันมีหั้นอย่างนี่ลอ ขอไปซื้อผักกาดมาแหมมัดนะครับผม นี่ ปูเขียว ปูเขียวหางดอกครับ สิบ บาท มีผักชีลาวตวย นี่ เดี๋ยวเฮาจะเอาใส่แก๋งจิ๊นของเฮาครับ ก๋ายเป๋นแก๋งผักกาดแน่นอนครับผม กาดจิ๊นกั๋นหยึกบ่ะ <laughs> เล่นผักกาดแหมหน้อย ตัดกั๋นหน้อยครับผม ปูเขียวของเฮา นี่ บ่ต้องพิธีรีตองครับ ลิ้วเลยนี่ เอาจะเนี่ยครับเปื้อนๆ ง่ายๆ ครับผม ดู กรอบขนาดนัก ผักใหม่ๆ สดๆ ไปซื้อกาดบ้านปี้โสภามาตะกี้ครับ ในร้านในหมู่บ้านผมเนี่ยครับ สิบ บาท ใส่หมดเนี่ย เสียดายบ่มีนั่นนะ หยังก็ เขาฮ้องก่อนนั่นนะ ผักขี้หูดอะ โอ้ ถ้ามีขี้หูดกำนี่เน็ต นี่ครับ ปูเขียวของเฮา ใส่ไปเลย ของเกิ่งเดียวก็ปอก้า ดอก ใส่เข้าไปกรอบขนาดเปื้อนๆเลยดอก ใส่หมดเนี่ยกะ แก่น้ำไปครับนี่มันกรอบๆครับผม รอจีนกำ อันนี้เหนียว ใส่ผักไปเลยนี่ครับรอมันยอบยอบ หูจักยอบยอบก่อนเปิด นี่ รอกำ ปูเขียว แกงจีนใส่ผักกาด หรือว่าแกงผักกาดใส่จีน ดอก แบบง่ายๆครับพริกลาบถุงเดียว <laughs> จับเบ๊ะ นี่ ตักให้ดูเลยครับทุกคน แกงปูเขียวครับผม แล้วก็ทีเด็ดนะ ใส่พริกจีเข้าไปหน่อยครับตลอดเน็ตกำแล้วบอกเลย มือนี่ครับ แกงผักกาดใส่จีนครับ จีนมันเหลือนี่จ้ะ แน่อันก็เพื่อนๆ มาทุกคน ปั้นข้าวหนึ่งจำข้าวเบาตาไม่ใช่ <laughs> นี่ครับ ดอก แกงปูเขียวจำกันเลย ผักกาด กิน นี่ปลาหมึกของหัว ซดน้ำกัน กินกับล้ำน้ำกันไล่ อืม อืม พริกพริก อืมเหมาะกันแล้ว แกงใหม่ๆเหมาะ กับข้าวคนเมืองบ้านเฮาโอ้ย เปิดเปิดไปเนี่ยตัวเองได้นะ น้ำพริกลาบ ห้ากะปิตัวไป ปรุงรสแหมน้อยจับเบ๊ะ ต้องเป็นการตำน้ำพริก เด็ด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  ผู้เขียว อืม อืม ล้ำใจนะเพื่อนๆ แกงผักกาดครับ